สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ คลิปวิดีโอนี้จะอธิบายเกี่ยวกับหัวข้อสำคัญอีกหนึ่งหัวข้อในบทที่สี่ นั่นคือเรื่องของสูตรเคมี ซึ่งในหัวข้อนี้ก็จะมีหัวข้อย่อยๆ มากมาย มาดูรายละเอียดเกี่ยวกับหัวข้อสูตรเคมีกัน ตามหนังสือหน้า ยี่สิบห้า เลยนะคะ ดูตามกันไป สูตรเคมีเป็นสัญลักษณ์ที่เขียนแทนธาตุและสารประกอบ แสดงชนิดและอัตราส่วนของธาตุที่เป็นองค์ประกอบ สารประกอบหนึ่งหนึ่ง จะมีอัตราส่วนโดยโมล อะตอมของธาตุคงที่ อัตราส่วนโดยโมลของอะตอมธาตุคงที่ นักวิทยาศาสตร์ทราบอัตราส่วนโดยโมลได้อย่างไร เราจะศึกษากันในหัวข้อ สี่จุดสามจุดหนึ่ง กฎสัดส่วนคงที่ จากที่ได้ศึกษามาแล้วว่ามวลสัมพันธ์กับโมล ดังนั้นในการพิจารณาอัตราส่วนโดยมวลของธาตุที่รวมตัวกันเกิดเป็นสารประกอบ สามารถนำไปสู่การคำนวณหาอัตราส่วนโดยโมลของอะตอมธาตุได้ เรามาเน้นข้อความนะ อัตราส่วนโดยมวลนำไปสู่การคำนวณหาอัตราส่วนโดยโมล เพราะฉะนั้นมาดูความสัมพันธ์ มาดูวิธีการว่าการหาอัตราส่วนโดยมวลและการหาอัตราส่วนโดยโมลนั้นมีวิธีการอย่างไร อัตราส่วนโดยมวลมีวิธีการก็คือนำมวลของธาตุตัวที่มีปริมาณน้อยกว่า ไปหารมวลตัวมันเอง และไปหารมวลของธาตุที่มากกว่า แน่นอนมวลของธาตุตัวที่น้อยกว่าหารตัวมันเอง ข้อมูลนี้ต้องได้เท่ากันหนึ่งอย่างแน่นอน และเมื่อนำไปหารมวลของธาตุที่มากกว่า ตัวตั้งมากกว่าตัวหารผลที่ได้ต้องออกมามากกว่าหนึ่งแน่นอน นักเรียนสามารถจดข้อมูลอัตราส่วนวิธีการคำนวณอัตราส่วนโดยมวลไว้ได้ ต่อมาอัตราส่วนโดยโมล การหาอัตราส่วนโดยโมลนั้นวิธีการก็คือนำมวลอะตอมของธาตุนั้นๆไปหารมวลของธาตุ เอามวลตั้งหารด้วยมวลอะตอม จากนั้นทำอัตราส่วนให้เป็นเลขจำนวนเต็ม มาดูวิธีการใช้งานนะคะ ข้อมูลในหนังสือตารางหน้า สี่จุดห้า เป็นปริมาณทองแดงที่ทำปฏิกิริยาพอดีกับกำมะถัน มีการทดลองทั้งหมด ห้า การทดลองด้วยกัน ใน ห้า การทดลองนั้นก็จะมีมวลของทองแดงต่อกำมะถัน ตัวเลขที่แตกต่างกัน เราจะมาหาอัตราส่วนโดยมวลต่อตารางที่ สี่จุดห้า ไปด้านขวานะคะ ซึ่งการหาอัตราส่วนโดยมวลก็อย่างที่แนะนำไป นั่นคือ นำมวลของธาตุตัวที่น้อยกว่าไปหารมวลตัวมันเอง และนำไปหารมวลธาตุที่มากกว่า ดังนั้นการทดลองที่หนึ่ง ของตาราง สี่จุดห้า ตัวที่น้อยกว่าคือมวลกำมะถัน ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า หาร ศูนย์จุดห้า ตัวมันเองก็ได้ หนึ่ง หนึ่ง หาร ศูนย์จุดห้า ก็ได้ออกมาเป็นอัตราส่วนทองแดงต่อกำมะถัน สอง ต่อ หนึ่ง การทดลองที่สอง ใช้ทองแดง หนึ่งจุดเก้า กรัม จะทำปฏิกิริยาพอดีกันกับกำมะถัน หนึ่งจุดศูนย์ กรัม อัตราส่วนโดยมวลก็จะออกมาเป็นเอา หนึ่ง หารทั้งคู่ เป็น หนึ่งจุดเก้า ต่อ หนึ่ง การทดลองที่สาม ใช้ทองแดง สองจุดเก้า กรัม ต่อกำมะถัน หนึ่งจุดห้า กรัม เอา หนึ่งจุดห้า หาร ก็จะได้ออกมาเป็นประมาณ สอง ต่อ หนึ่ง การทดลองที่สี่ ถ้าใช้ทองแดง สี่ กรัม จะต้องใช้กำมะถัน สอง กรัม เอา สอง หารทั้งคู่ ก็จะได้เป็น สอง ต่อ หนึ่ง การทดลองที่ห้า ถ้าใช้ทองแดง สี่จุดเก้า กรัม ก็จะต้องใช้กำมะถัน สองจุดห้า กรัม เอา สองจุดห้า หาร สองจุดห้า และ สี่จุดเก้า หาร สองจุดห้า ก็จะได้มาที่ตัวเลขประมาณ สอง ต่อ หนึ่ง ซึ่งถ้าเรียนดูตารางช่องสุดท้ายเราเติมเข้าไป อัตราส่วนโดยโมล ขออภัยค่ะ อัตราส่วนโดยมวลของ copper ซี ยู ต่อกำมะถัน S จะเป็นตัวเลขที่คงที่เสมอ เป็นข้อพิสูจน์ได้ว่าในการเกิดสารประกอบระหว่างทองแดงกับกำมะถันนั้น มีอัตราส่วนโดยมวลคงที่ จึงเป็นไปตามกฎสัดส่วนคงที่ มีคำถามชวนคิดด้านล่าง คำถามข้อที่หนึ่ง ถามว่าในการทดลองแต่ละครั้ง อัตราส่วนระหว่างมวลทองแดงต่อมวลกำมะถันมีค่าเท่าใด และมีค่าเฉลี่ยเท่าใด ก็จะพบว่าอัตราส่วนโดยมวลของ copper ทองแดงต่อ S ซัลเฟอร์กำมะถันนั้น เป็น สอง ต่อ หนึ่ง เท่ากันทุกครั้ง ข้อที่สอง โจทย์ถามว่าอัตราส่วนโดยโมลของทองแดงต่อกำมะถันที่ทำปฏิกิริยาพอดีกันเป็นสารประกอบ copper two sulfide สารประกอบที่เกิดจากทองแดงกับกำมะถันเกิดเป็นสารประกอบที่ชื่อ copper two sulfide มีค่าเฉลี่ยเท่าใด ย้อนกลับไป ดูวิธีการหาอัตราส่วนโดยโมล นำมวลอะตอมไปหารมวลของธาตุทำให้เป็นตัวเลขจำนวนเต็ม ดังนั้นข้อที่สอง ก็จะได้ อัตราส่วนโดยมวล อัตราส่วนโดยโมล ทองแดงต่อกำมะถัน เท่ากับ มวลของทองแดงคือสองต่อกำมะถันหนึ่ง ของทองแดงนั้นหารด้วยมวลอะตอมทองแดงเปิดตารางธาตุดูนะคะ เท่ากับ หกจุดสามจุดห้าห้า ส่วนกำมะถันนั้นมีมวลอะตอมเท่ากับ สามสิบสองจุดศูนย์หก เมื่อหารออกมาแล้วก็จะได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์สามหนึ่ง ต่อ ศูนย์จุดศูนย์สามหนึ่ง และเมื่อทำให้เป็นจำนวนเต็ม ก็จะได้เป็น หนึ่ง ต่อ หนึ่ง นี่คืออัตราส่วนโดยโมล ในหน้าถัดไปหน้าที่ ยี่สิบหก มีการสรุปตารางว่า เมื่อเราวิเคราะห์ข้อมูล ในตาราง สี่จุดสาม ทำให้ทราบว่าอัตราส่วนโดยมวลทองแดงต่อกำมะถันที่ทำปฏิกิริยาพอดีกันจะเป็น สองต่อหนึ่ง เสมอ นอกจากนี้ยังพบว่า ในการเกิด Copper ทู Sulfide ที่สังเคราะห์จากสารละลายที่มี Copper ทู ไอออน ทำปฏิกิริยากับสารละลายที่มีซัลไฟด์ก็จะให้สารประกอบที่มีอัตราส่วนโดยมวล ทองแดงต่อกำมะถันเท่ากัน จึงสรุปได้ว่าสารประกอบ Copper ทู Sulfide ที่เตรียมด้วยวิธีใดก็ตาม อัตราส่วนโดยมวล ทองแดงต่อกำมะถัน จะคงที่เสมอ ข้อมูลนี้เป็นไปตามกฎสัดส่วนคงที่ ที่ค้นพบโดยโจเซฟ หลุยส์ พูสชาวฝรั่งเศส ย่อหน้าต่อไป เมื่อหาอัตราส่วนโดยมวลของทองแดงต่อกำมะถันที่ทำปฏิกิริยาพอดีกันในสารประกอบ Copper ทู Sulfide โดยหาอัตราส่วนโดยมวล ต่อมวลอะตอม อย่างที่ครูแสดงไป จะได้ค่าประมาณ หนึ่งต่อหนึ่ง ซึ่งอัตราส่วนโดยโมลจะมีค่าคงที่เช่นเดียวกับอัตราส่วนโดยมวล อัตราส่วนโดยโมล จะมีค่าคงที่ เช่นเดียวกับอัตราส่วนโดยมวล เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาศึกษาวิธีการหาอัตราส่วนโดยโมลต่อไป